โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรองเท้ากันอย่างเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ยก็ขอให้ทุกคนนะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเวลาเรามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็รองเท้าวันนี้นะครับที่เราจะมา Unbox and Review กันนะครับ ก็คือรองเท้า Nike Air Max สองเจ็ดศูนย์ React เอส ซี นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า เอส อี อ่ะมันจะย่อมาจากอะไรนะครับ Nike เอส อี เนี่ยก็ย่อมาจาก เอ่อ Special Edition นะครับผม ก็รองเท้าที่เรามารีวิวในนี้ก็คือสีนะครับ Oracle Aqua นะครับผม ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ หรือ สี่สิบสี่ อี ยู ยี่สิบแปด เซนนะครับ อ่า เราเริ่มมาดูจากที่ตัวกล่องกันเลยนะครับผม ก็ตัวกล่องนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามองดีๆนะครับ นี่ครับผม เนี่ยมันก็จะมี เอ่อ สลักนะครับของ เอ่อ Air Max นะครับอยู่เห็นไหมครับ Air Max เก้าสิบ นะครับ หรือว่าเป็น เอ่อ Air Max นะครับ Zoom Air เอยอะไรนะครับ หรือ Air Max หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เนี่ย มีหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นดีเทลเล็กน้อยๆครับ ก็ตัวกล่องเป็น Nike Air Max สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเอ่อพวกเครื่องหมายการค้านะครับ ของบริษัทในเครือ Nike นะครับผม โอเค เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ นี่ครับ ก็กระดาษนะครับห่อก็เป็นกระดาษเป็นกระดาษธรรมดานะครับเหมือนรุ่นปกตินะครับผมนี่ครับ เป็นไงบ้าง โอเคครับ ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เริ่มจากตัว upper นะครับ ก็เออเดี๋ยวเอากระดาษนี้ออกก่อนนะครับ upper เนี่ยของตัวนี้ก็จะเป็น upper โปร่งใสนะครับ เห็นไหมครับ จะโปร่งใสเลย ก็สมมติว่าเวลาเราใส่ถุงเท้าเนี่ย มันก็จะเป็นสีลวดลายของถุงเท้าเราเลย หรือแม้แต่ว่าสมมติว่าเราไม่ใส่ถุงเท้านะครับ มันก็จะโปร่งใสเห็นนิ้วด้านในเรานะครับ แบบนี้ฮะ อ่า ครับ ส่วนตัวอันเนี้ยผมเดาว่ามันอาจจะมีความสามารถในการกันน้ำได้อยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นเมชบางๆนะครับ ก็ช่วยในการระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านตรงด้านหลังนะครับก็จะมี เอ่อ มีโลโก้ Nike นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ด้านในรองเท้านะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าส่วนด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น Nike React นะครับ อ่า ครับ ด้านบนเนี่ยครับตรง เอ่อเชือกเนี่ยก็จะมีการเล่นลวดลายอยู่เล็กน้อยนะครับ นี่ครับ เป็นสีฟ้าคอยตัดใน เอ่อ ในลวดลายของเชือกนะครับ รองเท้าก็จะเป็น Nike Air นะครับ นี่ก็จะมีนวมตรงนี้ครับ อยู่เล็กน้อยครับทำให้แบบ เพิ่มความนุ่มนะครับใส่สบายมากยิ่งขึ้น นี่ส่วนปลายสายรองเท้าก็จะอยู่ตรงลิ้นรองเท้าเลยนะครับ นี่ครับข้างในนะครับก็จะเป็น Nike Air นะครับ ซึ่ง ก็เป็น Nike Air กันเหมือนกันทั้งสองข้างเลย เหมือนกันเลยนะฮะ สองข้างนี้ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูตรง ส่วนของพื้นกันบ้างนะครับ โดยพื้นของรองเท้ารุ่นเนี้ยเป็นพื้น ผสมรวมกันนะครับ ระหว่าง React กับ Air Max นะครับ ซึ่งตัวโมเดลเนี่ยก็จะเป็นโมเดล Air Max สองเจ็ดศูนย์ ครับ ซึ่ง Air Max สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยมีลักษณะเด่นที่ว่ามี Air Unit ขนาดใหญ่นะครับ บริเวณ ส้นเท้านะครับเนี่ย ซึ่งมันช่วยรับตอนที่เวลาเราเดินเนี่ยมันจะช่วยรับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลย ในช่วงตรงนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษกว่า Air Max สองเจ็ดศูนย์ ปกติก็คือ เป็นมันเพิ่ม เอ่อโฟม React ในส่วนของชั้นกลางอะ ระหว่าง Air มาด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติอะถ้าคน ปกติที่ใส่รองเท้า Air Max สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะพบว่า เวลาเรา มันจะมันจะนุ่มครับ เวลาเราเดินนะครับ ก็จะนุ่มนะ เพราะมันจะเป็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเรายืนนานๆนะครับ มันต้องใช้เวลาเราแบบ เอ่อยืนนะครับ ยืนแบบต้องแบบมีกิจกรรมนะที่แบบยืนยืนเลยที่แบบไม่ได้เดินนะครับ ตรงนี้มันจะค่อนข้าง แข็งอยู่เล็กน้อย มันจะไม่ค่อย support เท่าไหร่นะครับ ใน Air Max สองเจ็ดศูนย์ ปกตินะครับ แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับ เป็นโฟม React มาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเลย ซึ่งทำให้มันแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับ แล้ว Air Max สองเจ็ดศูนย์ แล้วก็ตัวโฟม React เนี่ย มันก็ยังมีน้ำหนักที่เบากว่าปกติด้วยนะครับ ทำให้แบบเป็นรองเท้าที่แบบ การใช้งานเนี่ยดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ส่วนเอ่อ outsole นะครับ ก็เป็นพื้นนี้ครับ ก็เล่นลวดลายได้น่ารักดีนะครับ แล้วก็ เอ่อน่าจะซับเอ่อยึดเกาะได้ ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ พื้นก็ค่อนข้างหนานะครับ เห็นไหมครับ หนาอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็เอ่อโดย โดยสรุปเลย แล้วกันนะครับ ก็ Nike Air Max สองเจ็ดศูนย์ React เอส ซี นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ด้วยรุ่น Special Edition เนี่ยที่ มีเอกลักษณ์กว่าปกตินะครับ เพราะว่า เอ่อมี โปร่งใสด้านหน้านะครับ แล้วก็สีที่พิเศษลายที่พิเศษกว่านะครับ แถม เอ่อ เจ้า รองเท้าคู่นี้ก็ยังเป็น Nike Air Max สองเจ็ดศูนย์ React นะครับ ที่ ใช้งานได้ คือแก้ปัญหามาแล้วใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดีเยี่ยมเลย นะครับ ลวดลายเนี่ยก็คือทันสมัย ทันสมัยสำหรับแบบอย่างนี้เลยครับ แบบดูแล้วแบบโดดเด่น นี่นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาชั่งน้ำหนักให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ารองเท้าตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ นี่ก็เป็นตาชั่งแบบดิจิตอลแบบปกติเลย นะครับ เราจะมาดูที่ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ หนึ่งข้างนะครับ จะมีน้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบหก กรัมนะครับ ต่อหนึ่งข้าง ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคสำหรับ รองเท้าที่เป็น ชนิดของ casual casual นะครับ หรือว่าลำลอง นะครับ ก็ โอเค ระดับหนึ่งเลยครับ ก็เอ่อตัวรองเท้ารุ่นเนี่ยครับ มันจะ มันจะพิเศษอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ มันจะแถมตัวนี้มาด้วยครับ ถ้าเป็นเอ่อ Nike Air Max สองเจ็ดศูนย์ React ธรรมดานะครับ มันจะไม่มีนี่ครับ มันก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆพวงกุญแจนะครับ ที่แถมมาด้วย เนี่ยว่ามัน เอ่อพลาสติกนะครับวัสดุนี้เป็นแบบประมาณพลาสติก ครับ นี่ครับ ก็เล่นลวดลายได้สวยสวยเลยทีเดียว นะครับ ก็แถมไปนะครับ เป็นรองเท้านะฮะ เอาไปห้อยกุญแจห้อยกระเป๋าอะไรก็ได้นะฮะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูรองเท้าคู่นี้กันเต็มๆเลยนะครับ